สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรหลนปลาร้าปลาดุก อาหารพื้นบ้านที่ใส่ผักแบบจุกๆ จัดได้ว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะ หอมปลาร้าเพิ่มความละมุนด้วยกะทิ สูตรนี้ทำทานหรือทำขายก็ปังครบทุกรสชาติ สมุนไพรไทยจัดเต็มทุกคำเลยค่ะ พร้อมแล้วมาดูวิธีทำและจดสูตรกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ เดี๋ยวจะนำมะเขือเปราะมาหั่น โดยเริ่มจากการหั่นขั้วออกค่ะ จากนั้นหั่นให้ได้4ส่วน แล้วนำไปแช่น้ำ น้ำที่แช่เนี่ยเดียนจะผสมเกลือลงไปเพื่อไม่ให้มะเขือดำค่ะ เรียบร้อยแล้วเราเตรียมหน่อไม้กันค่ะ วันนี้เดียนใช้เป็นหน่อไม้ต้ม เดียนจะผ่าครึ่งนึง แล้วก็หั่นอีกครึ่งนึงค่ะ จากนั้นหั่นตามแนวยาวให้เป็นท่อนประมาณ1นิ้ว หรือใครชอบชิ้นเล็กใหญ่ได้หมดเลยค่ะ ต่อด้วยถั่วฝักยาว ตัดขั้วออกแล้วหั่นเป็นท่อนประมาณ1นิ้ว แล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ขั้นตอนต่อมาลงมือทำหลนปลาร้าปลาดุกกันค่ะ ตั้งกระทะเทหัวกะทิลงไป จากนั้นเปิดเตาใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ตั้งให้กะทิเดือด ตามด้วยหอมแดง ตะไคร้ซอย ข่าหั่นแว่น กระชายซอย แล้วก็คนสักเล็กน้อยเพื่อให้กลิ่นสมุนไพรกระจายทั่วกะทิค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาร้า1ถ้วย คนๆเลยค่ะชอบมาก ปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ3ช้อนโต๊ะ มะขามเปียก40กรัม แล้วก็คนให้เครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะ การปรุงรสชาติเดียนแนะนำนะคะว่าให้ชิมก่อน เพราะว่าความเค็มจากปลาร้าแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันค่ะ ตั้งให้เดือดสักครู่ตามด้วยปลาดุก ปลาดุกที่เดียนนำมาใช้เดียนจะนำไปล้างเกลือก่อนเพื่อล้างเมือกและเกลือช่วยลดความคาวของปลาดุกได้ดีเลยค่ะ จากนั้นตั้งให้เดือดใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้เนื้อปลาเริ่มสุก แล้วก็ตามด้วยผักของเราค่ะ หน่อไม้ต้ม มะเขือเปราะ ใส่ลงไปตอนที่แกงกำลังเดือดนะ ก็ช่วยให้มะเขือเปราะไม่ดำค่ะ ถั่วฝักยาว ตามด้วยกะทิค่ะ เมื่อส่วนผสมครบแล้วเนี่ยอย่าคนแรงนะคะ ค่อยๆคน เพราะว่าถ้าเราคนแรงเนี่ยจะทำให้ปลาเละได้ค่ะ ตั้งให้เดือดต่ออีกประมาณ 5 นาที ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าเขียว เหลือง และก็แดงค่ะ ใบมะกรูดฉีก เพิ่มความหอมค่ะ พริกขี้หนู เพิ่มความแซ่บเพิ่มความเผ็ดร้อน คนเล็กน้อยเพื่อให้ส่วนผสมโดนความร้อนทั่วกันค่ะ สูตรนี้ทำขายกำไรดีนะคะ วัตถุดิบคุณภาพที่ทานแล้วได้รับคุณค่าทางโภชนาการแบบจัดเต็ม หลนปลาร้าปลาดุกเมนูที่ครบรสทั้งเค็ม หวาน เผ็ดเล็กน้อยและหอมมันจากกะทิ อร่อยกลมกล่อมมาก เจ๊หมูขอตัวไปทานก่อนนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ